สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีคลินิกอันยองสวัสดีคุณหมอปาล์มและที่สำคัญสวัสดีเจ้าของก็คลิปนี้ก็ เราถ่ายทำเพื่อเป็นวิทยาทานสำหรับท่านใดที่เจอปัญหาเดียวกันปัญหาตัวนี้ก็คือเป็นแมวพันธุ์ไทยอายุน่าจะประมาณ 4-5 ปีเป็นเพศผู้ซึ่งเขาก็ได้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบริเวณแผลซึ่งสาเหตุตรงแผลบริเวณก้นเราก็ไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดจากอะไรเนื่องจากตัวนี้รักษามาแล้ว1เดือน แล้วก็ได้ทำการให้ยากินยาทาแผลไปแล้วใน part หนึ่งที่1เดือนนี้ก็รักษากันมาพอสมควรแล้ว พอมาช่วงนี้เราดูได้รับการแบบ ไว้วางใจให้เราดูแลเรื่องแผลของน้องต่อจากที่รักษา1เดือนแล้วอาการยังไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าที่ควร ซึ่งแผลบริเวณก้นแผลตรงนี้ก็สามารถเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างคะคุณหมอ
ก็คงเป็นแผลข้างก้นก็ได้ค่ะ เป็นฝีเป็นหนอง แผลโดนกัดโดนเกี่ยวเกาได้ทุกอย่างเลยค่ะ ที่ก่อให้เกิดแผล
ก็ตัวนี้ในเรื่องของการล้างแผล ก็ถือว่าเป็นแผลเรื้อรังได้เนาะเพราะว่าได้รับการรักษามาแล้ว1เดือนแล้วไม่ดีขึ้น
อืม
ซึ่งโอกาสของการลุกลามแผลบริเวณข้างก้นหรือว่าเป็นแผลติดเชื้อหรือว่าเป็นแผลที่หายยากเนี่ยก็สามารถเกิดได้อาจจะเป็นเพราะว่า position หรือว่าตำแหน่งของแผลเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งที่เขาเหมือนกับขับถ่ายของเสียไม่ว่าจะเป็นอุจจาระปัสสาวะ แล้วก็คือตรงเวลาที่อุจจาระออกมาก็คือโอกาสที่แผลจะเปื้อนพวก สิ่งสกปรกมันก็มีเยอะเช่นกัน
ใช่ค่ะ ทั้งแบบ อาจจะเวลาอึแล้วเชื้อโรคจากอึมันปนเปื้อนตรงนี้ก็อาจจะทำให้แผลหายช้า เนื่องจากว่ามันไม่ได้สะอาด เนื่องจากว่าแผลที่จะหายเร็วก็คือแผลที่ไม่ติดเชื้อและแผลสะอาดค่ะ ก่อนหน้านี้เจ้าของแจ้งว่าน้องแมวได้รับการเพาะเชื้อแบคทีเรียแล้วบอกว่าเป็นเชื้อแบคทีเรียกินเนื้อ ซึ่ง จริงๆแล้วตามที่เราเรียนมานะคะ ที่เข้าใจมาก็คือ น่าจะมีแค่โรคเชื้อราเท่านั้นที่จะกินเนื้อที่เป็นระดับลึกค่ะ แต่ว่าจากผลเพาะเชื้อแบคทีเรียก็เป็นเชื้อกลุ่มสแตฟิโลคอคคัสซึ่งเป็นแบคทีเรียอยู่ตามผิวหนัง ทั่วๆไปนะคะ แค่มันมีแบบลักษณะดื้อยาหลายตัว อาจจะเป็นเพราะว่า มีการใช้ยามาหลายชนิด รวมทั้งอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีการปนเปื้อนเชื้อโรคอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็กินยาตามผลเพาะเชื้ออยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า แผลที่ได้รับการกินยาตามผลเพาะเชื้อจะเป็นอย่างไรต่อไป และหากว่าไม่ได้ผล หรือว่าไม่หายตามการกินยาจากอิงจากผลเพาะเชื้อทางคลินิกของเราก็จะทำการปรับชนิดยาเป็นชนิดที่ แตกต่างไปจากที่เขาเพาะเชื้อมาแล้วกันค่ะจะเป็นวิธีของเราโดยตรงแล้วมาเปรียบเทียบดูกันค่ะว่า แบบไหนจะหายแบบไหนจะไม่หายนะคะซึ่งก็ได้แบบให้มุมมองใหม่ๆกับเจ้าของไปว่าถึงแม้จะเป็นเชื้อดื้อยาก็ตามนะคะแต่ว่าการสวอปเก็บชิ้นเนื้อเนี่ยเก็บตัวอย่างมันก็อาจจะเอาแค่แบคทีเรียบางจุดไปซึ่งมันออกผลมาว่า มันดื้อยาแต่ถ้าเกิดว่าเราให้ยาตัวที่มัน บอกว่ามันก็ดื้อยาเราลองให้ยาตัวนี้ดูแล้วมาดูกันว่ามันจะหายไหมเพราะว่าบางทีเส้นทางที่เราจะไปถึงจุดหมายเนี่ยอาจจะไม่ต้องไปตาม Google Map ก็ได้ค่ะเราอาจจะไปแวะทางอื่นก่อนที่จะไปถึงเส้นทางเป้าหมายมันก็อาจจะถึงเหมือนกันค่ะ
สำหรับตัวนี้ก็คือเหมือนกับบริเวณแผลเขาก็จะเป็นแผลเรื้อรังแผลหายยากอาจจะเป็นเพราะว่าที่คุณหมอได้อธิบายเรื่องเกี่ยวกับ บริเวณของแผลที่มันสกปรกอยู่แล้วซึ่งตัวนี้ก็คือ ถ้าหากเป็นไปได้ไหมถ้าหากตรงนี้เวลาปิดแผลแล้วเขาเกิดการแพ้เทปด้วยที่เราเจอมาปัญหาที่เจอมาแล้วก็ พอเราปิดแผลบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เขาอึออกมาแล้วก็คืออึก็จะติดอยู่ตามแผล ถ้าหากว่า เราเลือกวิธีที่เปิดแผลแล้วให้อยู่ในบริเวณที่สะอาดถ้าอึออกมาเราก็เช็ดแล้วก็พ่นน้ำยาเหมือนกับล้างเวลาที่อึออกมา แผลจะมีโอกาสที่จะติดเร็วกว่าเราปิดแต่ว่าพวกอุจจาระ ไปหมักหมมอยู่ที่แผล
ก็คือมองว่าการเปิดแผลมันก็ดูจะโอเคนะคะเพราะว่าเจ้าของก็บอกว่าปิดแผลมาแล้วเป็นเวลา1เดือนค่ะเพราะฉะนั้น ไอ้ผื่นๆที่ขึ้นน่ะหมอมองว่าบางทีมันอาจจะเกิดจากแพ้พวกอึฉี่ก็ได้เหมือนเด็กแพ้ผื่นผ้าอ้อมเวลามันเปียกอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็คือตอนนี้อยู่ในช่วงที่เขากำลังลองใช้ยาตามผลเพาะเชื้อที่เขาอิงมาจากที่เดิมค่ะเพื่อที่ว่า มาลุ้นกันว่าพอเราทำตามขั้นตอนผลเพาะเชื้อแล้วดีไหมนะคะเราก็มีหน้าที่ ประคับประคองตามแผนการรักษาไปก่อนและให้เวลา1สัปดาห์ค่ะหากไม่ได้ผลหรือว่าไม่ได้ดีขึ้นตามเห็นสมควรหมอก็จะเปลี่ยนวิธีการรักษาตามที่ทางอันยองเห็นสมควรนะคะ แล้วก็มาเปรียบเทียบผลการรักษากันค่ะเนื่องจากว่า เรารู้สึกว่าช่วงแผลบริเวณก้นอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าสะอาด ไม่ว่าแผลตรงส่วนไหนอะค่ะสะอาดไม่กี่วันมันก็หายแล้วไม่ว่าจะเป็นตรงที่เราเคยเห็นมาเนาะตรง บริเวณลำตัวบริเวณแขนขาบริเวณข้อศอกพวกนี้คือมันมีโอกาสที่จะปนเปื้อนก็ได้ค่ะแต่หากว่ามันสะอาดมันจะหายค่ะ แต่จุดไหนที่มันถึงแม้เราจะล้างสะอาดเพียงใดแต่ว่าอุจจาระค่ะมันเป็นแหล่งรวมแบคทีเรียเมื่อมาสุมรวมกับแผลค่ะโอกาสหายมันน้อยมากๆอยู่แล้วค่ะเหมือนแผลแบบอยู่ในน้ำโคลนน้ำสกปรกตลอดเวลากับแผลที่แบบ ถึงจะไม่ได้ทำอะไรแต่ว่ามันไม่ได้มีเชื้อเพิ่มเติมค่ะมันก็หายนะคะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเรื่องของการทำแผลที่เป็นแผลเรื้อรัง
อืม
แล้ว เราทำทุกอย่างทุกคนที่ช่วยเหลือน้องนี่แหละก็มีเป้าหมายหวังว่าจะให้แผลหายแต่ว่าในเรื่องของมุมมองในการมองของ สิ่งที่เราทำถ้าเราทำเดิมๆแล้วมันไม่ดีขึ้นกว่าเดิมได้ผลที่ไม่แตกต่างมากเราควรลองวิธีใหม่ อย่างถ้าท่านใดที่เจอปัญหาแบบนี้แบบเดียวกัน ก็ลองเปิดแผลแล้วให้น้องอยู่ในพื้นที่ที่สะอาดแล้วเวลาที่มีอุจจาระออกมาเปื้อนแผลก็ให้เช็ด ออก เพื่อไม่ให้หมักหมมจากเชื้อที่มาจากอุจจาระ
อืม อืม
ปัญหานี้ก็จะ แก้ไขได้ แต่ว่าถ้าหากว่าเราทำด้วยวิธีเดิมๆบางทีมันก็เกิดจาก แผลเทปแผลสิ่งที่เราติดเข้าไปให้มันหมักหมมอยู่ที่เดิม
อืม
สำหรับตัวนี้เราหวังว่า สิ่งที่เรามองและสิ่งที่เราลุ้น ต่อไปน้องจะกลับมาหายได้ซึ่งถ้าแผลเรื้อรังแล้วแผลรักษาไม่หายแสดงว่าเป็นอะไรที่รุนแรงกว่าแผลปกติอาจจะเป็นเนื้อที่มันไม่ปกติหรือว่าเนื้อร้าย นั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นดูอันนี้เราเจอเขาครั้งที่2เดี๋ยวแผลเป็นยังไงเราจะมาอัปเดตสำหรับแผลบริเวณก้น ที่หายช้านะคะ สวัสดีค่ะ